สวัสดีครับบอทัดมาแล้วครับพี่น้องครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้ว วันนี้มาพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ย พุทราสามรสนะครับเด้อ หลังจากทำสาวแล้วนะครับ พี่น้องครับ2 เดือนครึ่งนะครับเด้อ2 เดือนครึ่งของบ่าวทัด2 เดือนครึ่งแล้วเด้อครับเด้อ พี่น้องครับบ่ต้องเว้าเลยเรื่องยื่นมือท่วมหัวแล้วพุ่นพี่น้องครับ สุดแขนแล้วนะครับ บ่าวทัดสูง185พี่น้อง อันนี้สูง ประมาณ3 เมตรแล้วนะครับ นับรับ วัดจากด้านล่างขึ้นไปนะครับ พี่น้องครับ เกือบ3 เมตรแล้วนะครับ1 เมตร2 เมตรโอ้ย3 เมตรแล้วนะครับสำหรับต้นนี้ นะครับ พี่น้องครับพูด3 เมตรแล้ว สักพักหนึ่งก็จะเริ่มโน้มกิ่งลงมาอีกจักหน่อยนะครับ รับ แสงแดดนะครับ ในช่วงเช้า เป็นงามๆอยู่พี่น้องครับลมพัดใบวีวี ตรงกลางแปลนนะครับ ในอีกประมาณสัก20 มื้อนะครับพอหญ้าเริ่มสูงขึ้นประมาณจักคืบหนึ่งบ่าวทัดก็สิเอารถไถมาปั่นอีกนะครับ พี่น้องครับปั่นตีพรวนไว้อีกคือเก่านะครับ ก็สิเหลือแต่ร่องกลางเขาก็เอา เครื่องตัดหญ้าใส่จานเอ็นปั่นเตี้ยนๆนะครับ พี่น้องครับ โอ้ยเป็นอุโมงค์งามหลาย บาดนี้ยาม ลูกค้ามาเก็บเองอยู่สวนพี่น้องครับมาขอเยี่ยมชมสวน เป็นกองกองงามอารามตานะครับ พี่น้องครับสำหรับปีนี้เนาะ ก็เนื่องจากที่ว่า เขาเอาต้นไม้ใหญ่ออกนะครับ พี่น้องครับบ่าวทัดตัดต่อออกเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่บ่มีแล้วในสวนนะครับ ต้นไม้ใหญ่ไม่มีแล้วในสวนครับ ปีนี้ฝนมา3 รอบแล้วนะครับสำหรับ อำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลนะครับ พี่น้องครับ บ้านลักป้ายนะครับเด้อ ต้นบ่าวทัดต้นของบ่าวทัดนี่กำลังงามเลยพี่น้องครับ ตอนนี้ ไดมิเตอร์อยู่ประมาณ3 เส้นนะครับ พี่น้องครับบาง ต้นก็2 เส้นกว่าๆนะครับ ต้นออกสีแดงๆนะครับ พี่น้องครับ แสดงถึงหมายถึงนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับเด้อ ของลำต้นนะครับ บ่าวทัดปีนี้เพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ พี่น้องครับนี่นะครับเด้อ เพิ่งใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไวกิ้งนะครับเด้อ กระสอบตอนนี้โอ้โหพี่น้องครับซื้อข้าวเหนียวได้2 สอบเลยพี่น้อง กระสอบละ 2,400 กว่าบาทนะครับ อาจจะ80หรือ50นี่แหละเพราะว่า แม่บ้านเป็นคนจ่ายตังค์นะครับบ่าวทัดบ่ได้จ่าย นะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วบ่าวทัดก็สิได้เอาขี้งัว มาใส่อีกนะครับใส่ขี้งัวอีกนะครับเด้อ ขี้งัวนี่ใส่ ปุ๋ยนี่ใส่ เครื่องถ้วยกาไก่พ่อนะครับพี่น้องครับ ต้นอายุ3 ปี ใส่ต้นหลุมละ ครึ่งถ้วยกาไก่พอนะครับเด้อปุ๋ยตาไข่มุกนะครับ ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบนะครับพี่น้องครับไวกิ้งนะครับบ่ได้ขายให้เด้อ เอาถัดบ่ได้เป็น บ่ได้ขายให้นะครับ บริษัทปุ๋ยนะครับเด้อบ่ได้โฆษณาให้นะครับเด้อ เพียงแค่บอกสูตรนะครับเนาะ ก็เอาไปใส่กันนะครับพี่น้องครับในหัวในสวน ของถูกไม่มีดีของฟรีไม่มีในโลกนะครับพี่น้องครับ เขาซื้อกระสอบ เขาอาจจะซื้อยี่ห้ออื่นถูกๆมานะครับพี่น้องครับ แต่ว่า คุณประโยชน์เรื่องคุณภาพอาจจะต่างกันนะพี่น้องครับเนาะเฮาก็บ่ฮู้นะครับเพราะว่าเฮาบ่ได้เก่งเรื่องปุ๋ยนะครับ เฮาฮู้แค่ นะครับสูตรปุ๋ย แต่ละตัว นะครับ ใส่เพื่ออีหยังนะครับพี่น้องครับตัวนี้8 24 24นะครับเด้อ ในยามสิเอาผลผลิตเฮาก็สงัดต้นไว้ก่อนนะครับ8 24 24เน้นตัวกลางเน้นตัวท้ายนะครับพี่น้องครับเน้นดอกเด้อครับตัวกลางเด้อ ติดดอกติดผลนะครับตัวท้ายนะครับพี่น้องครับลำต้นแข็งแรงนะครับนะกิ่งก้านแข็งแรงรสชาติดีนะครับเด้อสำหรับผลผลิตนะครับลูกสวย แคลเซียมนะครับ ในช่วง นี่กำลังแตกดอกนะครับเด้อ ดอกกำลังเป็นตุ้มๆเลยนะครับตัดสาก็ออกดอกสานะครับสำหรับปีนี้ ปีกายนี่เบาทัดเคล็ดเบาทัดหลาบแล้วนะครับพี่น้องครับตัดให้พี่น้องเบิ่งในช่วงปีใหม่เลย วันที่2 มกรานะพี่น้องครับ ตัดเลย ว่าสิตัดจะหาต้นให้พี่น้องเบิ่งนะครับย่ามมันแตกหนอแตกใบนะครับ ตัดไปตัดมาเอ้าตัดให้เบิดซักเลยวะพี่น้องครับ จัดไปเลยเบิดเลยบาดนี้ งามแห้งบาดนี้เวลาออกมาในช่วงหน้าแล้งพี่น้องเอ้ยงามใสเลย ดอกร่วงเบิดนะครับ ไม่ติดผลผลิตติดเป็นบางต้นปะปะไปไปนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ ตอนนี้กำลัง ช่อดอกกำลังเริ่มบานนะครับพี่น้องครับ ต้อนรับนะครับฮอร์โมนนะครับในช่วงเช้านะครับพี่น้องครับ บ่าวทัด10 มื้อฉีดเทื่อนึงนะครับเด้อ บูม88นะครับหรืออาจจะเป็นของ บริษัท นอกจากบริษัทบูม88แล้วก็ยังมีบริษัท อีกหลายบริษัทนะครับพี่น้องครับก็ลองหาเลือกใส่เบิ่งนะครับสำหรับบ่าวทัดก็ลองใส่ มา ก็ถือว่าบูม88เนี่ยก็พอใส่อยู่นะครับ อาจจะแพงสักหน่อยนะครับพี่น้องครับ แพงกว่าบริษัทอื่นๆเลยแหละในตอนนี้นะครับพี่น้องครับ ขวดลิตรขวดละ1,000 กว่าบาทแล้วนะครับพี่น้องครับ ขวดเล็กขวดก็ตกเข้าไปนะครับพี่น้องครับรวมค่าจัดส่งก็อยู่ที่700นะครับเนาะ ครับพี่น้องครับเวลา ต้นฝนนะครับเด้อบ่าวทัดสิมาให้ความรู้อีกจักน้อยนะครับใส่ปุ๋ยเฮาบ่จำเป็นต้องใส่หลายเด้อครับเด้อ ใส่หลุมละครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยพอนะครับพี่น้องครับประมาณ หลุมละประมาณนะครับ 4-5 กรัมมือนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ <coughs> เข้าไปเน้นเอาในช่วงนะครับ ปลายฝนนะครับเด้อเดือนตุลานะครับ เข้าไปใส่อีกรอบนึงคือช่วงเดือนตุลานะครับเพราะว่า เป็นหยังเขาจังใส่ช่วงนี้บ่หลายนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ว่าต้นเขา เพิ่งแตกออกจากการเสื่อมโทรมนะครับพี่น้องครับ เป็นหยังจึงว่าเสื่อมโทรมคือเฮาตัดทำสาวปุ๊บ เขาบ่ได้รับสารอาหารเพราะว่าบ่มีใบนะครับ ไม่มีลำต้นไม่มีใบสังเคราะห์แสงนะครับไม่สามารถกินอาหารทางดินได้นะครับ ก็หมายถึงเขายังเสื่อมโทรมอยู่พอเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับต้นเริ่มสวยเริ่มงามเขียวชอุ่มแบบนี้นะครับ นั่นหมายถึงเขาเริ่มตอบรับกับการนะครับรับอาหารจากดินนะครับพี่น้องครับทางดินนะครับเด้อ สังเคราะห์แสงทางใบนะครับ บวกกับการให้ฮอร์โมนนะครับพี่น้องครับ ก็คือการกับเฮากินข้าวแล้วเฮาก็ต้องกินของหวานตามนะครับหรือผลไม้รากไม้นะครับ เป็นช่วงที่ว่าคล้ายๆกับแม่ลูกอ่อนคลอดใหม่ครับพี่น้องครับกำลังฟื้นฟูสภาพร่างกายเจ้าของนะครับ ที่นี่พอเป็นรุ่นแรกนะครับอาจสิเป็นหลายแหน่บ่หลายแหน่ก็แล้วแต่ฝนแล้วแต่ปีมันนะครับ ปุ๋ยให้เฮาใส่ส่ำนี้พอนะครับสูตรเดียวเลยนะครับ ถ้าอายุ 2-3 ปีขึ้นไปแล้วนะครับสูตร16 15นี่เอามาใส่ในสวนนะครับเข้า8 24 24เลยนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วบ่ต้องให้หวานแห้งดอกพี่น้องครับ13 13 21บ่ต้องเอามายุ่งเลยนะครับ ให้เอาไปใส่ในช่วงเดือน ตุลาคมนะครับ8 24 24นะครับ ใส่เพิ่มขึ้นมาอีก1เท่าตัวจากใส่ที่ครึ่งถ้วยนะครับ กลายเป็นว่าเขาใส่อีกถ้วยหนึ่งเลยนะครับในช่วง ปลายฝนต้นหนาวเพราะว่าลำต้นของเขามันขยายใหญ่กว่าเก่านะครับ แน่นอนอยู่แล้วลำต้นต้อง จากตอนนี้3เซนนะครับพี่น้องครับ พอถึงหน้าหนาวนะครับพี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวก็จะอยู่ที่3เท่าตัวนะครับพี่น้องครับ9เซนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ จากครึ่งถ้วยเป็น1ถ้วยนะครับเด้อ สำหรับ8 24 24นะครับ ไปฝนต้นหนาวแล้วก็ให้เราใส่13 13 21ใส่พร้อมกันเลยก็8 24 24นะครับพี่น้องครับ เพราะว่า ในช่วงนั้นก็จะมีลูกหลงด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ไม่ต้องขุดบ่อยนะครับ การใส่แล้วฝังถมแบบนี้นะครับ อยู่ที่ดินนะอยู่ในดินได้ดนนะครับ พี่น้องครับมันอยู่ในดินได้นานนะครับ พี่น้องครับ ก็สามารถดูดกินปุ๋ยในช่วงสุดท้ายของปลายฝนนะครับ พี่น้องครับ หน้าหนาวนี่มันเป็นช่วงของฤดูกาลพุทราสามรสพุทราป่านะครับพุทราต่างๆนานาออกผลผลิตอยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้ปุ๋ยให้หลายที่สุดนะครับ จาก1เท่าตัวกลายเป็น2เท่าตัวนะครับ พี่น้องครับ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเด้อเก็บความรู้ดีๆแบบนี้มุ้ยผู้ใดเอานำมาบอกพี่น้องดอกนะครับ พี่น้องครับมันเป็นสูตรและเทคนิคนะครับ ของแต่ละสวนนะครับ พี่น้องครับที่จะ เอามาเป็นการแข่งขันในการเฮ็ดให้ลูกดกนะครับผลสวยนะครับ พี่น้องครับรสชาติดีแล้วก็ลำต้นใหญ่นะครับ มีแต่สวนบ่าวทัดนี่แหละครับที่ให้เก็บความรู้พี่น้องนะครับ ละเอียดขนาดนี้นะครับเด้อ8คือไนโตรเจนนะครับ พี่น้องครับปุ๋ยมีแค่3สูตรนะครับเด้อ8คือไนโตรเจนนะครับ ตัวแรกนะไนโตรเจนนะครับ พี่น้องครับอย่าใส่หลายในช่วง เอาผลผลิตนะครับ ไม่ต้องเร่งลำต้นให้มากนะครับ เน้นตัวกลางตัวท้ายนะครับเด้อ ในช่วงต้นฝนนี่เฮาบ่ต้องใส่13 23 21เลยนะครับ13 13 21ไม่ต้องใส่นะครับ หวานหลายก็บ่แซ่บนะครับ พี่น้องครับมันต้องมีเปรี้ยวๆจักน้อยนะครับเด้อ21น่ะตัวท้ายน่ะมัน บ่สูงอยู่แล้วนะครับใส่ไปก็บ่มีประโยชน์คือเก่า ใส่แต่8 24 24ก็พอแล้วนะครับ สำหรับต้นฝน24มันสูงกว่า21อยู่แล้วนะครับ8 24 24นะครับเด้อ เฮาบ่ต้องไปเน้นนะครับ ไนโตรเจนนะครับ ในช่วงต้นฝนนะครับเพราะว่า จังได้เขาก็จะเลื่อนเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้วเพราะว่าลำต้นเขามันยังอ่อนอยู่นะครับ ให้เราไปใส่อีกเทื่อนึงนะครับ ในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็คือช่วงเดือนตุลานะครับกลางเดือนตุลาเนี่ยคือหรือต้นเดือนตุลาเนี่ยให้เราใส่เลยนะครับ8 24 24นะครับจาก1ถ้วยใส่เป็น2ถ้วยหรือจากครึ่งถ้วยใส่เป็น1ถ้วยนะครับ ใส่13 13 21เท่ากับ8 24 24เลยในช่วงนั้นนะครับพี่น้องครับเด้อครับเด้อ ตอนนี้เขาใส่อาจจะใส่แค่ถ้วยเดียวนะครับ สำหรับ <coughs> เปรียบเทียบตอนนี้บ่าวทัดใส่ เครื่องถ้วยเนาะ นะครับพอหนาฝนไปฝนต้นหนาวนะครับเนาะในช่วงเดือนตุลา จังได้ก็ให้เขาเพิ่มบ่ว่าจะเป็นขี้งัว นะครับบ่ว่าจะเป็น ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ก็ แม่บ้านเพิ่นใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นขี้งัวอยู่ด้วยครับเด้อตอนนี้นะครับ ใส่ประมาณนะครับ ปุงกีหนึ่งหรือครึ่งปุงกีนะครับเด้อ กะเอานะครับพี่น้องครับกะเอา เพราะว่าต้นของแต่ละสวนบ่เท่ากันนะครับเด้อ ต้นของแต่ละสวนไม่เท่ากันนะครับ ตามจริงก็เฮ็ดซอยกันแหละครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับเนาะ ที่ว่าบ่าวทัดคือขี้ขลาดแท้เอาแต่ แรงงานเมียแต่ว่าซั่นนะครับพี่น้องครับ เอาแต่แรงงานเมียบ้าน บ่แม่นนะครับเด้อ บ่าวทัดเป็นคนขุดนำหน้านะครับพี่น้องครับเพิ่นใส่ปุ๋ยนำก้นนะครับ นี่เด้อครับเด้อ อีกใส่ปุ๋ยแล้วนี่บ่าวทัดก็สิเริ่มโน้มกิ่งนะครับโน้มกิ่งนะครับหรือก็ดูตามต้นนะครับพี่น้องครับถ้าต้นไหน ยังบ่ทันพร้อมโน้มเขาก็อย่าโน้มนะครับเด้อ อย่าไปฝืนเขาเกินไปนะครับค่อยๆโน้มลงมานะครับ ถ้าประมาณนี้โน้มได้แล้วเด้อครับเด้อโน้มลงมาซ้ำนี่พอนะครับ45องศา นะครับ องศา ความเอียงเด้อครับเด้อ บ่แม่นองศาเซลเซียสนะครับพี่น้องครับบ่แม่นความร้อนนะครับ เฮ้ยเมื่อย ตื่นแต่เช้าพี่น้องครับสวยมามันเฮ็ดงานบ่ได้เด้อครับเด้อในช่วงนี้นะครับเด้อให้ระมัดระวังนะครับพี่น้องครับ อากาศร้อนจัดก็ไม่ดีนะครับเด้อบ่จำเป็นอย่าตากแดดช่วงร้อนนะครับพี่น้องครับอากาศร้อนอบอ้าว อย่าตากแดดนะครับเด้อ อย่าออกเดินกลางแดดถ้าไม่จำเป็นนะครับพี่น้องครับ ระวังที่สุดคือฮีทสโตรกนะครับพี่น้องครับคนตายหลายเลยนะครับเด้ออากาศร้อนๆนะครับ กินน้ำเย็นๆนี่บ่กินได้ดีที่สุดนะครับเด้อเป็นห่วงพี่น้องสุขูสุคนนะครับพี่น้องครับ อากาศร้อนจัดอย่ากินน้ำเย็นนะครับเด้อแล้วก็อย่าออกกลางแดดนะครับเป็นไปได้ ใช้ชีวิตอยู่ในร่มนะครับ อากาศเย็นๆนะครับที่มีนะครับอากาศถ่ายเทนะครับเด้อ เป็นห่วงคือกันนะครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่าวทัดหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่นะครับ ก่ออิฐขั้วหลังบ้านนะครับ สังกะสีมันร้อนอบอ้าวเนาะ นะครับ ไปกินน้ำเย็นเข้าไปเหงื่อไหลสาดๆออกไปกินน้ำเย็นมานี่พี่น้องเอ้ยสั่นเข่าสะบั้นเข่าเกือบบ่ยั่งครับพี่น้องครับกระโดดเข่าแอร์เลย อยู่ในแอร์เลยพี่น้องครับ แอร์อยู่บ้านสวนบ่มีแล้วพี่น้องครับกระโดดเข้าแอร์รถ ปิกอัพเลยแล้วครับ เกือบบ่ยั่งคนยังว่าโอ้ยเป็นห่วงพี่น้องนะครับเด้อ ให้ระมัดระวังตัวเหตุการณ์เหตุงานเฮาเฮ็ดยามเช้ายามแลงเอา ใส่ปุ๋ยเฮ็ดมะลอกกอกแกกไปในหัวในสวนครับพี่น้องครับช่วงนี้บ่าวทัด ยังเฮ็ดในหัวในสวนอยู่อีกจักมื้อสองมื้อนะครับออกถ่ายทำให้พี่น้องได้ฮู้ได้เห็นการเกษตร นะครับ ทั่วไทยนะครับเด้อ มองได้ไปได้ก็ไปมองได้ไปบ่ได้ก็สิบ้าไว้ก่อนบือไว้ก่อนนะครับพี่น้องครับเนาะ นี่ครับพี่น้องครับบ่าวทัด ตบท้ายด้วยเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับพี่น้องครับมีความรู้มาฝากอีกคือเก่าคือเดิมนะครับ ถ้าต้นใดมันอวบ อวบหลายก็เป็นหน่วยซ่าเด้อครับเด้อ นี่นะครับต้นนี้มันอวบมันงามหลายนี่พี่น้องครับใบนี่เหลื่อมม่องม่องเลยนะครับนี่ ถือฮอร์โมนนะครับ ใบเขียว นะครับนี่ใบเขียวงาม งามหลายก็บ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ งามหลายก็มีคนมามักนำโอ้ เป็นหน่วยซ่าครับพี่น้องครับ งามหลายก็เป็นหน่วยซ่านะครับเด้อ อวบหลายงามหลายก็เป็นหน่วยซ่านะครับบ่คือคนนะครับเด้อคนละเรื่องกันนะครับ ให้โน้มกิ่งลงมาซอยจักหน่อยนะครับ โน้มกิ่งลงมาตัดวงจรไนโตรเจนไม่ให้นำไปเลี้ยงส่วนปลายนะครับพี่น้องครับเพิ่นก็จะได้ เอามาเลี้ยงพวกดอกพวกผลผลิตเพิ่นนะครับ ไม้นี่จำเป็นต้องใส่2เมตร50ขึ้นไปเด้อพี่น้องเด้อเป็นไปได้นะครับ สำหรับไม้ไผ่นะครับ ใช้2เมตร50ขึ้นไปนะครับพี่น้องครับผู้บางคนเพิ่นฉลาดเพิ่นก็เฮ็ดจังซี่นะครับเด้อเพิ่นฉลาดนะครับแล้วก็เพิ่นบ่ขี้คร้านนะครับเพิ่นก็จะเอาเสือก มัดโน้มลงมานะครับพี่น้องครับ จองลงไปใส่เงาพุ่นพี่น้องเสือกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคดีๆนะครับ แต่ว่าเวลามันติดหน่วยติดผลผลิตมานะครับ มันก็จะบ่มี ไม้เป็นตัวซอยค้ำนะครับสำหรับผลผลิตหนักมากกับหนักอีหลีเด้อพี่น้องเด้อยามดกๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ เป็นคลิปสั้นๆนะครับนำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ ในช่วงนะครับ วันจันทร์วันอังคารนะครับพี่น้องครับ วันอังคารนะครับเด้อ เมื่อนี้ก็จะประมาณ วันที่25 26นี่แหละครับพี่น้องครับ ว่าทัดก็เฮ็ดแต่เวียกแต่งานจนลืมมื้อลืมวันแล้วครับพี่น้องครับเนาะก็บ่ว่ากันนะครับเด้อ โหแต่ว่าประมาณวันที่25บ่25ก็26แล้วครับมื้อนี้ครับ น่าจะ27หรือเปล่า27บ่25พี่น้องครับ วันที่25เมษายนนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ บ่าวทัดสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้องครับนำมาฝากมาตอน พี่น้องนะครับแต่ละ คอนเทนต์ไปนะครับเนาะ แต่ละนะครับพี่น้องครับ ขั้นตอนนะครับเนาะรีวิวให้เบิ่งนะครับในหัวในสวน ว่าเฮาเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังแน่นะครับ ฉีดฮอร์โมนนะครับ ใส่ปุ๋ยนะครับแต่งกิ่งนะครับ เป็นความรู้เบิดพี่น้องครับซุมื้อนี้ยุคนี้สมัยนี้นะครับพี่น้องครับ บ่จำเป็นต้อง ซื้อสูตรนะครับบ่จำเป็นต้องไปขอสูตรผู้ใดนะครับ ความรู้ดีๆมีจากนะครับ ช่องเกษตรอีสาน Channel และช่องอื่นๆทั่วไปนะครับพี่น้องครับในการ ให้ความรู้บ่ว่าแต่เฮาสิอยากเบิ่งหยังเฮาคอมเมนต์เฮาสามารถนะครับพี่น้องครับ search เข้าไปเบิ่งเลยนะครับ อยากเบิ่งสำหรับสวนพุทราเฮาก็พิมพ์คำว่าพุทราสามรสหรือว่าพุทรานุ่มสดจัมโบ้หยังก็ว่าไปนะครับ ไปเบิ่งการเกษตรผสมผสานเฮาก็ search เข้าไปนะครับ พี่น้องครับ ยุคนี้สมัยนี้ผู้เฒ่าผู้แก่เด็กเล็กเล็กน้อยนะครับ มีโทรศัพท์กันเบิดทุกท่านนะครับ พี่น้องครับเนาะ สู่ผู้สู่คนนะครับ สามารถอยากเบิ่งหยังก็ได้เบิ่ง อยากเบิ่งมวยก็ได้เบิ่ง อยากเบิ่งตลกก็ได้เบิ่งนะครับ อยากเบิ่งเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้เบิ่งนะครับ พี่น้องครับ เอา เว้าหลายยายห่างนะครับ พี่น้องครับ ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ครับ